โอ้ลอยฟ้าคนเยอะนะเนี่ย ไปลอยฟ้าไม่มีคน มี นึกว่าลอยฟ้าไม่มีคนซะแล้ว สวยได้กล่องปืนเลย
First blood.
โอเว่นด้วย ไม่มีด้วย ยังเขาก็ไม่กล้าบุกเหมือนกันนะผม เรียบร้อยก่อแตกเหมือนกัน วาร์ปผมได้ไหมโอ้โหวาร์ปไม่ได้ครับผม
The revived flight will arrive.
เรียบร้อยแตก ต่างคนต่างก่อแตกครับ ซึ่งผมแตกแล้วผมได้เปรียบได้ไง หอหายเพราะว่าโดนขโมยแล้วครับ คมนิดๆชีวิตแจ่มใสครับเอ้ยลืมมีมอไซค์อยู่เนี่ย ไปครับผม โน่นไปโน่นแล้วฮอไปอย่างไว ไปผมก็
Chip terminal is almost ready.
ขับรถมอไซค์ไปครับ ไปครับผม
The safe zone is collapsing.
คิมมีอยู่ อะไรเนี่ยชื่อบอท เอ้ย ไปครับผมขึ้นไปสกีเท้าครับสกีเท้าจะมีไหม สิบกี่เท่าก็ไม่มีครับ เออเจ๋วครับ จะขับฮอแล้วไล่หาต่อนะครับผม แอน เออ ไปครับ เดี๋ยวไปโอเวอร์กาวโอเวอร์กาวมีแน่ๆเชื่อผม
Airdrop incoming.
ไปครับผมคิวโมเกอร์
The revived flight will arrive in 1 minute.
อุ๊ยมีคนฟาร์มหมดเมืองแล้ว ผมว่าน่าจะไปโน่นละ ไปครับตาม เมืองนู้นมีแน่ๆครับ โอ้ข้ามเมืองคิวเฮาไปโอ้ยไกลเลยแหละ ตั้งนานไม่ล็อกมาล็อกตอนเมื่อกี้แปลว่าเขาน่าจะต้องกำลังออกจากเมืองครับถ้าให้ผมเดานะ โอ้เต็มเลย โป๊กโป๊ก โป๊กเออโป๊กเอา แน่ๆเดี๋ยวก็มาครับ อันนี้มาแล้วพูดไม่ขาดคำ ว้าวพี่โอ้โหพี่ไม่โดดใส่ผมด้วย โดดเอียงทำไมล่ะเพ่โดดเอียงทำไมเพ่โดดเอียงทำไม โอ้แทบแตกใส่ ไปครับผม
Airdrop incoming.
ยาวๆครับยาวๆ
Your vehicle has been printed successfully.
ไปฮะ
Enjoy the ride.
จะเตะโอ้ยนี่ไงมีตรงนี้มี เออโอ้โหไม่ลงด้วย ไปเดินเข้าวงยาวๆครับเรา โน้นก็มีคนโอ้โหเรา600กว่าเมตร เอ้ยตรงนั้นมีรถเนี่ยรถยังไม่แตกแต่เขาเปลี่ยนรถ ครับผม
The revived flight will arrive in 1 minute.
เดี๋ยวดีนะคิดออกก่อนไม่งั้นเดินยาวๆแตกวงแน่ๆเอา30 40กว่าโอ้โห40นี่ก็ยังเปลี่ยนรถกันเนาะ ไปครับผม ไปครับ เดี๋ยวผมปิดไมค์แป๊บนะฮะ ไปครับผม
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
ไปครับ
Airdrop incoming.
มีไหมมันจะไม่มีแล้วเนี่ยมันจะไปแล้ว จะไป เมืองสแตนดอปแล้ว ไปครับผมแล้วก็ไล่เก็บเหมือนเราชิวๆไล่เก็บธรรมดาชิวๆ
Airdrop has been delivered.
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
Watch out, K9 unit incoming. The revived flight will arrive in 1 minute.
วาร์ปด้วยนะเนี่ย
Be careful. Warning, EMP drone has been deployed. Tank has been delivered. Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready. Half of the teams are eliminated.
ลบแป๊บ ลบแป๊บลบแป๊บ โอ้ชุบเสร็จกันไหมอ่ะ อีกคนหนึ่งครับ
The safe zone is collapsing.
เรียบร้อยครับมอตตี้
Skill chip ready for upgrade.
ได้อยู่ ไปครับ ไปครับผมกราบสวัสดีพี่ๆคนนั้นนะฮะพี่ๆคนไหนบังคับมาดูใหม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็อย่าลืม
Airdrop incoming.
ติดตามให้ผมด้วยนะฮะ คิวมอนเตอร์ เอ้ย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 ทำอะไร ทำอะไรนี่ชนเก็บ
Airdrop has been delivered.
จบ เอ้ย ติด เอ้ยอย่าติดเอ้ยอย่า
The revived flight will arrive in 1 minute.
ติดอย่าติด นี่ไอ้ดรอปลงตรงเราชัวร์เนี่ย โอ้ โอ้โอ้ตกใจหมดนึกว่ามันลงสองอันโอ้โหลงสองอันชิดขนาดนี้โอ้ตายเดือดเดือดนานแน่ๆตรงเนี้ยเดือดนานแน่ๆเอา คนตรงนี้เต็มอ่ะผมบอกเลย รอคนโดดนะครับผม ไปครับ นี่ไม่ใช่รอคนโดดรอไอ้ดับตก ไคโลนี่ดีอยู่นะ แต่ดีไม่สุดครับผม เอ้ยทับรถเรียบร้อยจริงด้วย แล้วมันจะเอายังไงแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ ทับรถครับผมเมื่อกี้ เฮดช็อตด้วยโอ้โหเราหัวจะหลุดไหมเนี่ย ไปครับผม นี่ไงมีคน ว่าแล้วยังไงตรงนี้ก็มี
Airdrop incoming. Watch out. K9 unit incoming.
เพราะว่าไอ้ดอกหายครับผม เอ้ย มากเกินไปอะไรล่ะ นาน บอกแล้ว
Airdrop has been delivered.
จะดึงให้มันสุดแต่มันหลุดนะ ไปครับผม มีคนนะครับตรงดาวเทามี เออ ผ่านมาได้ไงก็ไม่รู้
The revived flight will arrive in 1 minute.
มีคนตามเรามานะเนี่ย ยิงก็ยิงไม่ออกเยี่ยมไม่ใช่ยิงไม่ออก กดยิงแล้วมันไม่ติด ไม่บอกนะฮอจอดตรงนู้นเออใช่จริงด้วย ยังไงมันก็ต้องมีคนดักเราแน่ๆครับผม ซึ่งตรงนี้มันแปลกสลิงตรงอื่นยิงไม่โดนแต่สลิงตรงนี้โดนนะครับ มันแปลก ไม่รู้เป็นบั๊กหรือว่า GM เขาตั้งใจ
Chip terminal is almost ready.
ผมว่าแล้วมี เดี๋ยวผมโดนเยอะกว่า ปืนผมมัน โนสโคปดีกว่าคุณไง อย่าลืมนะครับป้อมปืนข้างหลังไม่โดนนะครับ
Airdrop incoming.
ไปครับ ผม
Down to the last 5 teams.
สไนไม่สไนก็ยิงระยะไกลแน่ๆไกลครับผมระยะไกล อุ้ยปืนแต่งยังไม่เอาเลยโอ้ลืม
Airdrop has been delivered.
โถเอ้ยแล้วก็มาลืมตอนนี้เยี่ยมเยี่ยมถูกเวลาจริงๆเยี่ยม อาจจะเอตัวเองเห็นใช่ ไหม
The last revived flight will arrive in 1 minute.
เขาคงจะไม่คิดอะไรแปลกๆเลยกันโดดลงมาหาผมใช่ไหม เขาไม่ยิงเราเลยดูดิ สวย สวยมากขอบคุณที่เปิดโอกาสให้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่เปิดโอกาสให้เอาแล้วจะไปยังไง เยี่ยม เฮ้ยคนนี้มีสไนเลย เดี๋ยว ซุ่มแป๊บ เจ็บเจ็บแล้ว ต้องมีอีกดิ ถ้าไม่มีผมจะข้ามไปเลยนะครับอันตรายอันตรายเราอยู่นานไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเป็น เพื่อนกับเขาไปเร็ว ว่าแล้วกระโดด มันเสี่ยงนะครับผมทำแบบนี้เสี่ยงมากเลยด้วย โอกาสเขาจะเห็นเราระหว่างว่ายน้ำโดนแน่ๆโอ้ยเนาะ ดูคอมเมนต์แล้วเผลอพูดโดนแน่ๆ โอ้ย ผมพลาดแต่ผมไม่ได้เอาไอ้ดรอปไง ฝั่งนู้นน่ะมัวแต่เก็บคน ไปครับ ฟินิกกับแม็กเทนแม็กเทนดีกว่าฟินิกนะครับผมลูดไว้
Chip terminal is almost ready. Watch out. K9 unit incoming. Airdrop has been delivered.
เฮ้ยกี่คนนะ เนี่ย
Only two teams left, getting close to victory.
ทูทีมเรียบร้อย ทูทีมตรงโขดหินตรงนี้นะครับ
The safe zone is collapsing.
ถามว่าแยกได้ไหมได้ครับ ง่ายไหมไม่ง่าย ถึงคนที่ผมต้องการเก็บเขาละ ถามว่าทำไมเราไม่ใช่ Phoenix Legend ครับ เรียบร้อยครับชนะ อ๋อ จาวอนบีบีเหรอ ผมก็นึกว่าจาวอนบีบีเป็นคนไม่เก่ง คิดผิดครับผม เรียบร้อยชนะ24 คิว ไม่ต้องคิวหนึ่ง ไปครับผม กราบสวัสดีเบ้ๆคนนะครับผม